นี่เต็นท์มาชมเต็นท์ของเรา เทรน ว้าว ก็จะเป็นเตียงสามฟุตสองอันที่นอนสามฟุตสองอัน มีพัดลม แล้วก็ปลั๊กไฟ แล้วก็มีกาน้ำร้อน ว้าว น่ารักเบาๆ น่ารัก พื้นที่ก็กว้างพอสมควรอยู่นะคะ อ่า พื้นที่กว้าง สะอาดสะอ้านโอเคเลย แล้วก็นี่วิว วิวข้างนอก กระโจมดอกไม้ป่า อ่า วิวข้างนอกนะคะ วิวข้างนอก ตอนนี้หน้าหนาวมันก็จะออกแห้งๆหน่อย เพราะว่าอากาศมันกลางวันก็จะแดดจ้า แดดจัดมาก นู่นค่ะ สวยสวย เดี๋ยวตอนเย็นๆ เดี๋ยวเรามารีวิวกันอีก ตอนนี้เวลาเที่ยงนะคะ เที่ยง มีสามกระโจมนะคะ เต็นท์สามกระโจม อันนี้กระโจมดอกไม้ป่าหนึ่งนะคะ ที่เราจองมาอุทยานแห่งชาติภูผายล